แดนกับอันคล้องอันนี้ล่ะ
บ่ จ้ะ มื้อวานคาไปเฮ็ด อั่น ให้ อบต. จนว่าค่ำ ว่าสิมาเฮ็ด
เออ
อบต. เพิ่นย้ายไปศูนย์เด็กเล็กบ้านเป้าบัดนี้ก็บ่แล้วบัดนี้ท่าหมออักอะ
เออ
เลยเสียมื้อไป ไปมาไปลงฮอดกรุงเทพ เป็นวันอาทิตย์พู้นล่ะติ กว่าสิได้ลง
คอยเฮ็ดไป
คนผู้เดียว ประกันรถตู้สิมาแล้วสามหมื่นเอ็ดนี่ล่ะ พอสิแล่นนั่นน่ะ จักหน่อยก็สิไปต่อ พรบ. อีกห้าหกพันนี่โอ้
เออ เออ วินพอดีละลมอันนี้ไว้เลยมาตัดตัดตัด
ไอ้โจ้เด้อบ้านดงนรา ไอ้โจ้น่ะเลา เลามีเลื่อย คิดว่าเลามีเลื่อยเดะ
อืม
ว่าเลาเห็นเลาไปหาตัด
เฮ็ดผู้เดียวแล่นผู้เดียวเบิ่งดูมือนั่นครับ เห็นมันเฮ็ดอยู่สนามน่ะ
อืม
ลงจากรถนี่พอลุง
รถร้าง รถร้างก็แล่นไปซ่อมรถ
แล่นใส่รถอัน
แล่นใส่หินบ่
ไถแม่น
แม่น
ว่าแม่นสิบินอันนั้นเนาะจวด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 เอามือนี่เฝ้าไปใส่สนองเฝ้านะเวลา
จ้า กรุงเทพเดะ
แล้วสิลงกรุงเทพเอ้ยแล่นแล่นใส่ขึ้นรถอันนี้ดีแต่ว่าท่านได้ขับรถอันแกดินนะมื้อนั้น
<laughs> รถแจ้ดินมันบักหนุ่มบักเตี้ย
เออ
รถ รถร้างรถหกล้อ
มันเส้นนั่นล่ะเด้อเอาแลนต้นไม้ต้นไหลจังซี่เอาออกเด้อ
เอ้า เพิ่นบ่ว่าบ่เว้ากับป้าเดะว่า
บ่ว่า
อั่น ป้า
ฮะ
อั่น ถ้ามันเขตแดนเธออย่าไปเดะ บักห่าเพิ่นว่าให้เรา
นี่เขตแดนนี่
นี่นี่ นี่พ่อลุงนี่
เอ้าบ่
อืม
เออนี่
เว้ากันอยู่หว่างหนึ่งว่า
อ่า
ถ้าเขตแดนเธออย่าไปใกล้เดะ
<laughs> ของพ่อนี่ละ
เอาลงเลยของพ่อ
เลาว่าเอาลงได้เลาว่าน่ะ
ของพ่อเอาลงเอาคือออกเมื่อรถลูก
เอา
อ่า
เออ
เกียร์กองไว้หม้องเดียว
นี่ละเอามัน
นี่ของ เขตเดียว
จาง
จั่งว่า
ของพ่อลุง
ปังให้เห็นต้นยางใส่ไร่รถ
จั่งว่าเว้าจั่งว่าเว้ากันอยู่กับเลาว่า
บ่บ่มีปัญหา
นี่ละจังว่านี่ของพ่อลุงของตูโลของตูเครือนี่นี่เขตแดนนี่ของเอ้ยก็ว่าเพิ่นให้เอาลงรถ
งวดนั้นโอ๊ย อืม
ป้ายางห่างนี่แล้วบ่มาเบิ่งจักเทื่อ
เออ
โอ๊ย มันงามเดะนี่พ่อถ้าถ้าบำรุงดีดีนี่
แต่ว่าตัด อันฟังอันแรงอันล่ะเครื่อง
อืม
มันเสียอยู่นี่เลยบ่ได้ตัดไปหั่น
อืม
ใกล้สิแล้วแล้วนะมาห่างอยู่นี่ <laughs> เรื่องตัดหญ้าก็ได้ตะกี้มันหกแบบ
เออ
มันสิเป็นมันสิเป็นราคาอยู่ดอก
นี้ล่ะ
แต่ว่าจักตอนใดเท่านั้นล่ะ
ของพ่อลุงพอมาผมลุงเอา
เออบ่ได้อยู่บ่ใครได้อยู่เลย
อืม
หนีไปเล่าก็
เว้ากันอยู่ว่าป้าถ้าเธอไปเฮ็ดนี่
ทิ่มไว้
เธออย่าเฮ็ดเดะ ถ้ามีปัญหาฉันบ่มานำเธอเดะ ก็เลยว่า โสกันเดะหว่างหนึ่งนั่นน่ะ
เป็นหยังมันเป็นหยังเพราะว่ามันจังไดมันก็บ่ไม่มีประโยชน์ความนะ
บ่มีเวลา ย้านเป็นคือของเบิดนั่นแหม
เอ้ย
อั่น เออ เขาเจ้าไปหาฮอดเรือนเนาะว่าสิจับจั่งซั้นจั่งซี้
เบิดมัน
โอ๊ย อิหยังล่ะป้า โทร โทรให้เขาเจ้าเบิดเคลียร์เลยก็เลยว่า เว้ากัน
เสียก็เจ้าหลายไปไหนล่ะ
เป็นหมื่นพู้นมั้ง
ไม่มันคล้ายๆไม่มันมีประโยชน์กับบ่มี
สิเป็นหมื่นพู้นเดะ ม่วนหมื่น หมื่นสามรึจั่งใด
มันไม่คอกไม่จังซี่ไม่มันก็เลื่อยบ่ได้ไม่มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้
ว่าอั่นว่าไปว่าไปล้ำกกบักพร้าวเขาเจ้าพร้อมอิหยังก็บ่รู้ เบิดก็บอกเอาออกเบิดเนาะ ป้ามันก็เอาออกบัดนี้ เป็นตำรวจไปเรือนบัดนี้ ไปหายายนางอยู่เรือน
อันนั้นมันเป็นของอัน
จักของไผบ่รู้
มันเป็นของหลายเจ้าได้มัน
อ๋อ
สุตู
บ่
สุตูมันเป็นฝ่ายทั้งนั้น
ตอนที่ยังอั่น
ผู้ไปบอกเฮ็ด
ตอน ตอนที่เอาลงอะ เขาเจ้าบ่ไปเบิ่งเดะ บัดพอเอาลงแล้วเขาเจ้านำไปเลย
เออ
ฮอดรู้เวลาป้าเข้าบ้านตีสี่แหม
คือตู้
บ่รู้ทางก็บ่รู้ซื้อแล้วว่าบ่ไปนำแล้ว
ตู่ยังว่ามันมันสูนให้อ้ายน้องมันอยู่มันว่าเฮ็ดคือบ่บอกกูว่ามันว่า
เอาอัน
อั่น ตีสี่ป้าเข้าบ้านแม่โทรมาว่าตำรวจมาเรือนว่าซั้น มาอิหยังว่าไปล้ำแดนอิหยังแล้วก็เลยว่าปากเธออย่าเดะก็เลยว่า จั่งว่าเว้ากันอยู่
แต่ว่าไม้จั่งใดสิเอาทันเอางอกเอา
ฮะ
แม่นบ่
ไปเปลี่ยนอยู่
จั่งว่านั่นแหล้วตู้เคียนก็ว่าสิเอาแต่ว่า
เออไปไผสิมาซื้อเนาะ
กกบกเอาลงแม่นบ่จ้ะ
ลงเอาลงก็ได้เนาะ
มันเป็นตาลงยาก
คันมันต้นไม้ใหญ่จั่งซั้น
เพิงเด้
ต้นไม้ใหญ่
ฮะ
ฮะ
เพิงอยู่หัน
เพิงใหญ่ดิอย่าเพิ่งไปแตะ
เออเออ
แต่ต้องบ่
เด้อคัน
จั่งว่าเว้ากัน
ได้เลย
เออ
กับปากอยู่
เอออัน
คันเอาลงนี่ก็อยู่บ่ได้เลยแล้วนี่
คันเอาลงก็ลงต้นพุ่นซะก่อนเคลียร์มาจังซี่
หนูก็ว่าอยู่ไผสิมาต้องหาคนมาเอา
ต้องเอานั่นออกซะก่อนก็สั่นเฮ็ดบ่ได้เลยเด้มันสิอยู่นี่เลยผู้ตัดไม้ก็ตัดบ่ได้
ต้องไปโทรไปหาอ้ายวัดพู้นแหล้ว แม่น ต้องต้อง
อืม
ต้องให้เขาเจ้าเอามาผู้เขาเจ้าเก่งเก่ง
ต้องเอาหรือว่าอีหยัง
นี่บอกเจ้าที่เขาเจ้าตัวนี้ติ
เออ
จั่งว่าหนูย้านนั่นล่ะ
<laughs>
หนูบ่ค่อยสู้ เห็นบ่นายองุ่นหนูไปเฮ็ดน่ะเต่า
เพิงมันมาอยู่ใหม่ซ้ำเด้น่ะบ่ทันได้
นายองุ่นว่ามันขนคิงลุก นายองุ่นเนาะไปเฮ็ดสวนปาล์มให้เลาหั้นน่ะ ก็เว้าอยู่เดะ
อืม
แต่ว่าพอฮอดยามมื้อแลงมาบัดนี้ เต่าตัวบักใหญ่จักซาวกว่าโลรึสามสิบโลล่ะไปหาอยู่เรือน หมาเห่าเป็น
โอ้โฮ
หมาเห่าเป็นสายไปเรือนหนูหั้นน่ะ เอ้า
อืม
จนว่าหนูไป หนูก็เลย อั่น เอาใส่กระสอบ กระสอบใส่ซาเล้งไป
อันนี้เว้าบ่ล่ะนี่
ปล่อยน่ะ เว้าบอกอยู่ว่าลูกหลานมาเฮ็ดมาสร้างมาแปลงเด้อก็เลยเว้าอยู่
บอกอยู่ดอกอันอยู่อยู่นี่ไคอยู่ดอกบ่บ่นั่นปานใดดอก
บ่เป็นหยังดอกบอกมัน
อั่นบ่ได้มาลบหลู่มาหยัง
เออ
มาเฮ็ดทำมาหากิน
เออ
ลูกหลานขอทำมาหากินก็บอกอยู่
แต่ว่านี่คือหยัง เพิงนี่คันมันมีคือธรรมชาติดอกบ่
อืม
บ่มีเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นบ่เก็บ
กกไม้
จั่งว่า
บ่ขวง
กกไม้เอาออกบ่ลุงแต่ว่าคูบ่เอาออกบ่
ย้าน
เออบ่ให้ออกเอาแต่
บ่เอาออกแล้ว
เออเอาแต่
ต้นไม้
ครูเอาแต่
กกไม้ออกเลย
นี่ล่ะออกต้นไม้
ต้นไม้ออก
บ่หยัง
อือ
จั่งว่าเว้า
เพราะว่าต้นไม้มันบ่มีประโยชน์นะ
ตัวนี้ประโยชน์เอาออกโลดมันสิงำ
มันเลื่อยก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้ต้นไม้
มันบ่ได้ดอกไม้พอกมัน
บ่อยากเฮ็ด
ไม้พอกกับไม้กฐินนั่นน่ะ
เอาออกโลด
อ๋อมันแปลนแล้วบ่เลยโลดผู้คันก็คันมันบ่มีไม้ก็จั่งซี้ก็อยู่ไว้จั่งซี้ล่ะ
อืม
บ่มีไม้ก็เอาออกไปโลด
ว่าวันเสาร์อาทิตย์สิให้หลานบักน้อย
จั่งใดก็เป็น
แต่ว่าเบิ่งทางนั้นเบิ่งหลักรั้วเบิ่งหลักรั้วเขาเจ้าอย่าไปแตะต้องหลักรั้วเพิ่น
น้อยน่ะที่มันไปนำน้าดีให้มาไถให้ ว่าน้ามันสิไปกรุงเทพ
เออ
จั่งว่าบอกว่าดึงคืนมาพังพี้ให้มันเบิดเด้อก็เลยว่า
เออ
ย้านมันมีปัญหาเนาะ หนูก็บ่อยากเอาออกเดะ หม้องเลาะแดนเลาะหยังเคยเห็นแล้ว โอ๊ย มันยากกันเดะ
แม่นอยู่กันแดนผู้อื่นน่ะแบบว่า มันบ่แม่นพี่น้องกันแหน่กับมันคือจั่งซี้กับลูกกับหลาน
จักแหล้วบักห่าพี่น้องเขาเจ้าบ่อันนี้